EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูครู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่ EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูคู่ กับดิฉัน ดร.นิภาพรกุลสมบูรณ์หรือครูนินะคะ และวันนี้เราก็จะกลับมาพบกับ EDUCA Cafe Podcast ในตอนที่เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ฮิตที่สุดจาก EDUCA Online Workshop 2020 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดูแลใจตนเองของครูให้พร้อมสู้กับทุกสถานการณ์ค่ะคุณครูคะ ในแต่ละวันยิ่งเราจะต้องสอนออนไลน์กันเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอ๊ยบางท่านก็ยังเขียนแผนการเรียนรู้ไม่เสร็จ การคุมชั้นเรียนแบบออนไลน์เราจะทำยังไง แถมยังมีการบ้านที่นักเรียนส่งมาแบบออนไลน์ เยอะแยะมากมาย ภาระงานเยอะแยะอย่างนี้ คุณครูก็จะต้องควบคุมหลายๆอย่างนะคะ รวมทั้งอารมณ์ของตัวเองในการทำงานด้วยนอกจากนั้นยังมีเรื่องของลูกๆที่บ้านที่หลายท่าน นอกจากเป็นคุณครูแล้วก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกๆก็อยู่กับเราในเรื่องการทำงาน การที่จะต้องดูแลพวกเขา วันนี้ EDUCA จะนำหัวข้อที่เป็นท็อปฮิตที่สุดในการดูแลใจตนเอง เพื่อให้คุณครูทุกท่านสามารถผ่านวิกฤตการณ์ทุกอย่างได้ทั้งภาระทั้งงาน ภาระทางใจ และเรื่องของลูกๆและก็ลูกศิษย์ของเราว่าจะทำยังไง เรามาเริ่มต้นกันนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่บรรยายโดยอาจารย์ดร.ณัฐวัฒน์ ล่องทองจากสมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งท่านก็ได้ให้เหตุผลไว้ว่าสิ่งที่คุณครูจะต้องดูแลใจตัวเองก็เพราะว่าอารมณ์และความรู้สึกของเราไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ สิ่งนี้จะส่งผลนะคะ แล้วก็จะแสดงออกมาเพราะคุณครูเนี่ยจะต้องสื่อสารหรือว่าใกล้ชิดกับเด็กๆ หรือว่านักเรียนของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าแม้กระทั่งการเรียนในห้องเรียน สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบแล้วก็เป็นการปลูกฝังให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลใจของเราถือว่าเป็นจุดตั้งต้นที่ดีที่เราจะสามารถสื่อสารอารมณ์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นไปในเชิงบวกที่จะสร้างให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อไป คุณครูต้องดูแลอะไรบ้าง นอกจากเรื่องของอารมณ์แล้วก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นได้ สิ่งที่สำคัญคือคุณครูต้องดูแลร่างกายของเรา การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลาว่างในการออกกำลังกาย หลายๆท่านนะคะ ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน หรือว่าแม้กระทั่งไปโรงเรียน ช่วงเวลาเล็กน้อย ควรที่จะต้องจัดการตัวเองในเรื่องนี้ ให้ได้ครบถ้วน ให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง และสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือเรื่องของอารมณ์ การที่จะรู้และเข้าใจควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ทั้งทางด้านลบและด้านบวกนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องฝึกหัด นอกจากนั้นในเชิงสังคมหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเหมือนกันที่คุณครูจะต้องฝึกทักษะในเรื่องดังกล่าวนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ต้องดูแลครูต้องดูแลอะไรบ้าง ร่างกาย อารมณ์ สังคม แล้วก็จิตวิญญาณด้วยนะคะ มันมีอะไรที่จะเตือนให้เราได้ว่าเราดูแลตัวเองน้อยเกินไป สัญญาณที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด 7 เรื่องก็คือเมื่อไหร่มีสัญญาณเหล่านี้เราจะต้องหยุดสังเกตตัวเอง เช่น หยุด ที่จะดูแลตัวเองเมื่อที่เรารู้สึกหงุดหงิดโมโหง่าย เอาแต่ใจตัวเอง อย่างที่สองนะคะ นอกจากหงุดหงิดแล้วคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเงียบ ไม่อยากจะรับรู้อะไร อยากจะอยู่เฉยๆตลอดเวลา หรือสัญญาณข้อที่3ก็คือ รู้สึกอยากจะควบคุมคนอื่น เผด็จการ ชอบสั่งคนอื่นในทุกๆเรื่อง นี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ สัญญาณที่4ก็คืออาการที่เรียกได้ว่าเก็บกด ไม่อยากที่จะพูดจากับใคร มีความคิด มีความเครียด คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะ แต่ไม่อยากจะพูด สัญญาณข้อที่5นะคะ ก็คือมีพฤติกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ เช่น วันนี้อยากทำงาน พรุ่งนี้กลับไม่อยากทำ อีกวันก็อยากทำอีก หรือวันถัดไปไม่อยากทำงานซะไปอย่างนั้น อาการที่ไม่สม่ำเสมอในเรื่องพฤติกรรม ก็เป็นสัญญาณเตือนค่ะ ว่าเราดูแลใจตัวเองของเราน้อยเกินไป สัญญาณอีก2ข้อที่เหลือนะคะ เช่น สัญญาณข้อที่6คือเรารู้สึกมั่นใจอะไรมาก หรือบางครั้งก็น้อยเกินไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นความไม่พอดีในเรื่องความรู้สึกนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือประเภทมีข้ออ้างเยอะ จะทำนี่โอ้ทำไม่ได้ จะทำนู่นเหนื่อยเกินไป จะทำอีกอย่างต้องไปรับภาระอีกอย่างก็รู้สึกว่าไม่อยากทำ 7 สัญญาณเตือนนี้นะคะ เราจะต้องหมั่นสังเกตตัวเองว่าเรามีสัญญาณเหล่านี้ เมื่อไหร่ที่เรามีสัญญาณเหล่านี้ คุณครูจะต้องเริ่มที่จะกลับมาทบทวน แล้วก็ดูแลใจแล้วก็อารมณ์ของตัวเองค่ะ ทีนี้อาจารย์ดร.ณัฐวัฒน์นะคะ ได้ให้หลักการในการดูแลใจของตนเองไว้อยู่ 3 ประการค่ะ หลักการนี้เรียกว่าหลักการ 3A นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ A ที่ 1 ซึ่งเรียกว่า awareness หรือว่าการมีสติรู้ตัวเอง จุดเริ่มต้นของการดูแลใจนะคะ ก็คือเราจะต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมอย่างที่ 7 สัญญาณที่บอกแล้วว่าเรามีอะไรที่เป็นอาการเตือนว่าเราดูแลตัวเองน้อยเกินไปหรือเปล่า แล้วก็สำรวจอารมณ์ความรู้สึกของเรา เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ให้เรากลับมาอยู่กับสติของเราก่อนนะคะ อะไรที่มาเร้าความรู้สึกของเราเช่น อยู่ดีเรื่องนี้ทำให้โกรธขึ้นมามาก เราจะต้องมีสติรู้ทันความคิดของตัวเองนะคะ เพราะว่าพฤติกรรม อารมณ์และความรู้สึกมักจะมีต้นเหตุมาจาก ความคิดของเราต่อสิ่งนั้นๆนะคะ เช่น เราไม่ชอบคนคนนี้เลย ทันทีที่เราเห็นเขาบางครั้งเขายังไม่ได้ทันจะพูดอะไรเลย ความรู้สึกไม่ชอบมันก็เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความคาดหวัง บางครั้งเนี่ยเรามีสติรู้ตัวเองแล้ว แต่เราเองกลับกดดันตัวเองด้วยบทบาทหน้าที่ บางท่านนะคะ นอกจากจะเป็นครูแล้วยังเป็นเหมือน หัวหน้ากลุ่มสาระ หรือว่าเป็นบทบาทครูพี่เลี้ยงด้วย เราก็รู้สึกว่าเราถูกคาดหวังจากผู้บริหารให้มีบทบาทหน้าที่มากขึ้น ความคาดหวังเหล่านั้นก็ทำให้คุณครูกลับมากดดันตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราอย่าไปตั้งความคาดหวังกับตัวเองมากเกินไปนะ เพราะว่าความคาดหวังมากมักจะส่งผลต่อความรู้สึกด้านลบ อีกข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆก็คือคุณครูจะต้องรู้ว่าจริงๆแล้วความต้องการทางใจมันมีส่วนสำคัญมากๆ เช่น การที่เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับกลุ่ม การที่เรารู้สึกว่าได้รับความรักหรือว่าได้รับการยอมรับเพียงพอเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการดูแลใจตัวเองนะคะ ซึ่งแต่ว่าเป็นประเด็นที่ผู้คนมักจะละเลย เพราะว่ามองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือว่าพูดแค่นี้คงไม่เป็นไรมั้ง แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเบื้องลึกจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นการฝึกฝนให้ตัวเองตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองสามารถที่จะช่วย ได้นะคะ ด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการฝึกสมาธิ การที่ไปนั่งอยู่ในธรรมชาติที่สงบ หรือว่าเมื่อมีอารมณ์ความรู้สึกให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง หรือว่าหมั่น ตระหนักรู้หรือว่าจดความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวันไว้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่ช่วยได้ A ที่2ค่ะ เราเรียกว่า acceptance ก็คือการยอมรับค่ะยอมรับในภาพที่เป็นส่วนที่ดีของเรา และส่วนที่คนที่เราควรที่จะต้องปรับปรุง ทั้งเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของเราเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ หลายๆครั้งตัวเราเองเนี่ยหรือว่าคุณครูมักจะจดจำแต่ส่วนที่ไม่ดี หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะพัฒนา เวลาที่มีคำตำหนิ หรือว่าข้อแนะนำจากคนอื่นเรากลับมองว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของเรางานวิจัยนะคะทางด้านจิตวิทยาแนะนำให้ว่าทุกครั้งที่ได้รับข้อคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นคำที่เรารู้สึกว่าเป็นคำตำหนิหรือว่าข้อเสนอแนะให้เราปล่อยใจว่างๆ แล้วก็รู้จักที่จะรับฟังมองเห็นนะคะว่าทุกอย่างมีข้อดี คำตำหนิเราก็รับฟังไว้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องฟังเสียงชมที่มาจากบางครั้งเสียงชมจากเด็กๆ หรือว่าผู้ปกครองก็ช่วยให้คุณครูมีกำลังใจ เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้อง balance ระหว่างข้อดีของตัวเราเองและสิ่งที่ควรปรับปรุง แล้วก็รู้จักที่จะมองตัวเองในแง่ดีด้วยนะคะ มีงานวิจัยค่ะที่เข้าไปวิจัยผู้คนมากกว่า 900 คนในสหรัฐอเมริกา ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการมองตัวเองในแง่บวกจะทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้นในการทำงานนะคะ 40% ของกลุ่มตัวอย่างที่ทำงาน แล้วก็รู้จักมองตัวเองในแง่บวกเนี่ยจะรู้สึกมีความสุข เราก็ควรที่จะรับรู้อารมณ์ แล้วก็รู้จักชื่นชมยินดีกับส่วนที่ดีของตัวเองนะคะ ส่วนที่ไม่ดีก็อาจจะต้องคิดแล้วก็รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นและทั้งในส่วนที่เป็นของตัวเองแล้วก็เพื่อนฝูงด้วยนะคะ มาถึง A ที่3ค่ะ ก็คือคำว่า action ปฏิบัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเรามีสติรู้ตัวแล้ว เรายอมรับส่วนที่ดีและส่วนที่ควรจะปรับปรุงของตัวเราเองและผู้อื่น สิ่งที่ควรทำอย่างเร่งด่วนก็คือลงมือค่ะ ลงมือทำในเรื่องการที่จะดูแลใจตัวเอง เวลาว่างก็รู้จักที่จะทบทวนตัวเอง ใช้การปฏิบัติสมาธิหรือว่าหายใจเข้าออกนะคะหยุดเป็นช่วงๆในการทำงานเพื่อที่จะดูความรู้สึกของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญมากก็คือการให้รางวัลตัวเอง บางครั้งเป้าหมายที่เราวางไว้ในแต่ละวัน ถ้าเราทำได้สำเร็จเราควรที่จะให้รางวัลของตัวเราเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองในแต่ละวันด้วย เรื่องของความสำเร็จ ความสนุก คุณค่าและความสงบ ถือว่าเป็นแหล่งความสุขที่สำคัญ ทุกๆวันที่เราทำงานนะคะ ให้ชื่นชมกับความสำเร็จ ให้เรารู้สึกสนุก และรู้ว่าความเป็นครูนั้นมีคุณค่า ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อตัว เด็กๆที่รายล้อมเราต่อเพื่อนๆ แล้วก็ต่อผู้ปกครองด้วยนะคะ แหล่งความสุขของเราเหล่านี้ทำให้เราสามารถที่จะสร้างสมดุลของความรู้สึก แล้วก็ไปสู่ สิ่งตั้งต้นของความสุขได้จริงๆนะคะ บางครั้งมันเป็นแค่การปรับมุมมอง การดูแลใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่ครูมีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี ก็จะเป็นแหล่งที่ส่งผ่านพลังบวก แล้วก็ทำให้คุณครูพร้อมในการเผชิญหน้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน ไม่ว่าวิกฤตการณ์ไหนๆก็ผ่านไปได้ค่ะ สรุปก็คือนะคะ How to ในการดูแลใจตนเองผ่านหลักการ 3A ที่อาจารย์ดร.ณัฐวัฒน์ได้แนะนำไว้ก็คือ A ที่ 1 awareness มีสติรู้ตัวเอง A ที่ 2 acceptance คือการยอมรับในส่วนที่ดีและส่วนที่ควรปรับปรุงของตนเองและผู้อื่น และ A ที่ 3 คือ action ลงมือปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ และนี่คือสาระสำคัญที่นิสรุปมาให้คุณครูได้รับฟังคร่าวๆจากหัวข้อการดูแลใจตัวเองเพื่อการทำงานในวิชาชีพครู โดยอาจารย์ดร.ณัฐวัฒน์ ล่องทอง จากสมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทยค่ะ คุณครูสามารถติดตาม EDUCA ได้ที่ www.educathai.com เรายังมี Facebook แล้วก็ LINE แอดด้วยนะคะ ติดตามเพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆต่อไปของ EDUCA แล้วกลับมาพบกับนี้ใน EDUCA Cafe ตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ